สวัสดีค่ะนะวันนี้มะเหมี่ยวจะมาแบ่งปันนะสำหรับใครที่อยากจะเปิด Line OA หรือ Line at Official นะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ เข้าตามนี้เลยจ้าสำหรับ Android นะคะ เข้าที่ Google Play ค่ะ แล้วก็เลือก Line at Manager ค่ะ หรือ Line Official นะคะอ่าสำหรับใครที่โหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตรง สาม ขีดค่ะ แล้วก็เลือก Create New Account ค่ะ หลังจากนั้นนะทุกคนก็คือให้เราอะสร้างชื่อ Account ได้เลย ซึ่งเขาบอกว่าชื่อ Account เนี่ยคือไม่ไม่เกิน ยี่สิบ ตัวอักษร ยี่สิบ ตัวอักษรนี้นะคะ รวมทั้งเคาะนะคะ ก็นับเป็น หนึ่ง ตัวอักษรนะเอ่อสระพยัญชนะทุกอย่างก็คือนับหมดเลยนะคะ แต่อันนี้คือคิดว่าน่าจะเกินแล้วล่ะ เพราะว่าเยอะเลยนะ แล้วก็เลือกประเภทของธุรกิจนะคะ อันนี้ของมะเหมี่ยวจะเลือกเป็นเว็บไซต์ and blog นะคะอืมแล้วก็ใส่อีเมลจ้า กดตกลงค่ะ นั่นไงนะคะอ่ะใส่เอ่อข้อมูลที่ใส่ไม่ถูกต้องนะคะ ช่องสีแดงอันนี้นะคะ คือเราต้องเข้ามาแก้ไขเนาะ ชื่อ Account เนี่ยมันอาจจะเกิน ยี่สิบ ตัวอักษรไปนะทุกคน ทุกคนก็ต้องปรับใหม่นะคะ แล้วก็นะคะตรงที่ธุรกิจหลักของเรานะคะ เลือกเป็นเว็บไซต์ and blog แล้ว แล้วก็มันจะมีให้เลือกเป็นเหมือนประเภทธุรกิจย่อยออกมาอีกทีนึงนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน อ่ะ ตั้งเป็นชื่อเราอย่างเดียวละกันนะคะ ง่ายดีเนาะ กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การสร้าง Account ใน Line OA ของเรานะคะ กดคำว่าสร้าง Account ได้เลยจ้ะ ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าว เสร็จแล้วนะคะ เรากลับไปที่หน้าแรกจ้า มากดยอมรับนะคะ หลังจากนั้นกด Start ค่ะ กด Keep this step นะคะ เหมือนเดิมค่ะ Keep this step นะคะ แล้วก็ใส่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยจ้ะสักครู่นะทุกคนอ่ะพอเราเลือกรูปของเรามาแล้วใช่ไหมคะ กดคำว่าเสร็จสิ้นจ้า โอเคนะคะ เราจะเห็นว่ารูปของเราเนี่ยใหญ่เริ่มเทิ่มนะคะ เราสามารถที่จะเอานิ้วของเรานะคะ หุบลงมาได้โดยใช้ สอง นิ้วของเรานั่นเองเนาะ ปรับเลือกขนาดแล้วก็กดดันค่ะ แล้วก็กด finish basic setup ได้เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่า get start ได้เลยนะคะ อันนี้คือ basic เริ่มต้นง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการสร้าง Account ใน Line OA นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์